อืม
นี่นะฮะคือส้มตำกี่เม็ดฮะ
เก้า
ใช่
ตามอายุไง
ฝีมือคุณนายอ้วน ไม่ได้กินมาประมาณสามปี
ชิม โอ้ยสามปีเวอร์เกินอืม
จริง อืม
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่
เป็นฝ่ายเป็นฝน
อร่อยไหมฮะ
อื้อหือ
โชว์โชว์กินกับผักหน่อยฮะ
สุด
ถ่ายวิดีโอทำไมอ่ะ ถ่ายทำไมเหรอ อยากรู้เหตุผล
ๆอืม
เป็นไงบ้างฮะ
โอเค โอเค
บ๊ายบายทุกผู้ชมหน่อย
ต่อไป
เดี๋ยวมันมองไม่เห็น เอาใหม่ เอาใหม่
บ๊ายบาย
โอเค